สวัสดีครับ พบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube
เรื่องระบองพรมแดนนะ อ่ะเดี๋ยวมาฟังป้าแกก่อนนะเดี๋ยวกูจะตอบที่หลัง
บางคนมันทำคลิปถามคนไทยว่ามึงจะทำกำแพงกั้นไม่อยากเห็นหน้าพวกกูเนี่ย กำแพงมันตั้งยาวตั้งไกลพวกมึงมีเงินกันเหรอพวกมึงจะสร้างกำแพงน่ะว่าสั้นว่าสั้นอุ้ยเรานี่กัดฟัน ทหารเขาออกมาบอกแล้วนะว่าเขามีงบไม่ต้องรบกวนประชาชนถึงจะรบกวนประชาชนเนี่ยประชาชนเขาก็เต็มใจไม่อยากเห็นหนังหน้าพวกมึงเข้ามาทำมาหากินเข้ามาเรียนหนังสือในประเทศไทย
ป้าคือ ผมจะบอกอย่างเงี้ย ไอ้เรื่องรั้วชายแดนน่ะ คนประเทศผมนะเขาก็สนับสนุนนะ แต่ ขออย่างเดียว เขตแดนให้มันชัดเจนก่อนนะ ไอ้เรื่องที่บอกว่าประเทศป้ามีเงินสร้างหรือเปล่าเพราะว่ามันยาวอะไรอย่างเงี้ยผมว่าป้าน่าจะเข้าใจอะไรผิดนะ พวกผมก็คือมีแต่บอกว่าถ้าเกิดว่าทำจริงๆนะ ก็ ถ้าเงินไม่พอนะ พวกผมก็สามารถที่จะระดมกันได้นะ แต่ เขตแดนนะขอให้มันชัดเจนนะ ไม่ใช่แบบอ้างแบบเอา แผนที่ที่ประเทศปาเนี่ยเพิ่งเขียนมาใหม่แล้วก็มาอ้างว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นของป้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาลั่วมากั้นเลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้ครับ ถึงพวกผมเนี่ยอยากให้เอาเรื่องเนี้ยไป ICJ เพราะอะไรรู้ไหม เรื่องมันจะได้จบกันสักทีนะ ให้ศาลเขาตัดสินไปว่าไอ้ตรงไหนเป็นของใครอะไรยังไงเราจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันอย่างเงี้ยนะ คือทุกวันนี่คือแผนที่นะคนละฉบับกันนะ ประเทศป้าก็ไม่ได้ใช้ไอ้แผนที่ที่ทำกับฝรั่งเศสนะ ป้าก็เอาแผนที่ที่ประเทศป้านี่เขียนมาใหม่ แล้วก็มาอ้างสิทธิ์ว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นของป้าตรงนั้นเป็นของป้าอะไรอย่างเงี้ยมันเรื่องมันก็เลยไม่จบเรื่องมันก็เลย จนมาถึงทุกวันเนี้ยแก้ปัญหากันเป็นสิบสิบปีเป็นร้อยปีไม่จบสักทีเนี่ยนะ มันต้องมีแบบคนกลางที่จะมาตัดสินว่าไอ้เนี่ย เส้นเขตเนี่ยมันเป็นของใครอะไรยังไงนะขอแค่ความชัดเจนแค่เนี้ย พวกผมนี่ยินดีอย่างยิ่งครับนะถ้าเงินไม่พอเนี่ย จะระดมทุนกันให้ครับนะ ขอบคุณ
ไอ้บอย ไทยอ่ะเขาชัดเจนมานานแล้วนะ มีแต่พวกมึงแหละที่ไม่ชัดเจนนะ แล้วไม่ต้องลากพวกกูไปศาลโลกนะพวกกูไม่ไป คนกลางอะไรของมึงอ่ะมันไม่มีจริง มันไม่เป็นกลางนะคนกลางอ่ะ มันเป็นพวกของมึงเป็นพ่อของมึงด้วยซ้ำไป คนกลางอ่ะไม่มีจริงนะ แล้วอีกอย่างนะ ไม่ต้องเสือก คนไทยเขาช่วยกันเองนะเรื่องรั้วไม่ต้องอยากจะช่วยนะ ไปไกลๆนะ ถ้ามึงอยากจะช่วยจริงๆนะระดมเงินนะช่วยกัน แล้วไปช่วยน้ำท่วมบ้านของมึงอ่ะที่มันว่าไทยอยู่ว่าไม่ช่วยมันนะ ไปช่วยคนของมึงเถอะนะ จะจมน้ำตายอยู่แล้ว